สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันอีกแล้วนะคะ บอกกับแม่ครัวบ้านนอกคือเก่าค่ะ พี่น้อง วันนี้แม่ครัวบ้านนอกอัน สินึ่งปลากระบอกนะคะ พี่น้องเนาะนึ่งปลากระบอกปลาปลาปลากระบอกทะเลเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ตัวใหญ่หรอกค่ะพี่น้องตัวน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครัวบ้านนอก ต้มก็แล้วอิหยังก็แล้วเนาะลองนึ่งเบิ่งนึ่งแบบภาคอีสานเนาะค่ะ ลองนึ่งเบิ่งว่ามันสิคิดว่ามันสิแซ่บอยู่แม่ครัวบ้านนอกก็หมักไปเรียบร้อยนะคะ มีแต่สินึ่งนึ่งแล้วก็สิตำแจ่วเนาะค่ะ ตำแจ่วพริกดิบเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็บ่ทันเคยนึ่งจักเทื่อเนาะค่ะคิดว่ามันก็สิแซ่บอยู่ดอก แม่ครัวบ้านนอกเข้าใจผิดมาตั้งโดนคือก็กินก็เคยกินอยู่ก็ก็บ่อันนี้นะคิดว่ามันปลากระบอกมันสิมีก้างเนาะพี่น้องเนาะมันสิมีก้างคือปลาขาวเราแบบบ่แม่นพี่น้อง มื้อนั้นมาสังเกตกินแล้วสังเกตบางคนครัวบ้านนอกก็สิบ่ค่อยกินบ่ค่อยกินปลากระบอกเนาะ เออบ่ค่อยกินโดนแล้วนะมื้อนั้นมาแกงส้มเบิ่งเนาะ อ้าวมันมีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันมีอยู่วางท้องมันเนาะแค่นั้นเอง จริงๆแล้วมันมันบ่มีก้างเลยเด้อค่ะพี่น้องมันแซ่บเนาะมันแซ่บ <laughs> มันแซ่บเพราะหยังแซ่บเพราะมันบ่บ่มีก้างค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะไปพี่น้องไปเฮ็ดนำกันค่ะ <laughs> นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ดอกแคเนาะสินึ่งใส่ดอกแคนึ่งใส่บักน้ำ นะคะนึ่งใส่ บักน้ำ น้ำเต้าเนาะค่ะภาษาไทย น้ำเต้าหั่นแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง ปลากระบอกนะคะ นี่ค่ะแม่ครัวบ้านนอกมักมักไว้เรียบร้อยแล้วนะแม่ครัวบ้านนอกสินึ่ง นึ่งเบิดนี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกก็สินึ่งใส่ใส่หวดเอาเนาะค่ะเนาะนึ่งใส่หวดบ่นึ่งใส่ลังถึง เนาะแม่ครัวบ้านนอก ที่จริงแล้วแม่ครัวบ้านนอกบ่บ่ชอบนึ่งใส่อันใส่ลังถึงเนาะแม่ครัวบ้านนอกว่ามันแฉะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะแม่ครัวบ้านนอกสินึ่งใส่อันนี้ นี่ค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกสินึ่งใส่หวดอันนี้เนาะค่ะเนาะ นึ่งใส่หวดหวดนึ่งข้าวก็มีแล้วก็หวดนึ่งปลาของแม่ครัวบ้านนอกก็มีต่างหากเนาะค่ะเนาะ สิแยกกันบ่ได้เอามานึ่งร่วมกันนึ่งร่วมกันก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องแต่ว่าข้าวมันหั้นสิบูดเนาะ แต่ถึงแม้นเราล้างดีปานใดข้าวก็บูดเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่ครัวบ้านนอกก็สิเอา น้ำเต้าลงก่อนนะคะพี่น้องเอาน้ำเต้าลงก่อนนะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิ อ่า ให้มันเป็นกลิ่นธรรมชาติเนาะเป็นธรรมชาตินึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่เอา เอ่อบ่เอาตะไคร้บ่เอาใบมะกรูดใส่เนาะแม่ครัวบ้านนอกก็สิเฮ็ด แนวนี้นะคะแต่ว่าผู้ใดสิใส่ก็ได้นะคะผู้ใดอาจสิว่า อ๋อนึ่งแต่ปลามันคาวจั่งซี้เนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องใส่ได้คือกันเนาะ นี่ ครัวบ้านนอกก็สินึ่งนึ่งไว้เบิดนี่แหละค่ะพี่น้องกิน อ่าไปกินมื้อเช้านำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นึ่งมันเบิดนี่ล่ะบ่ต้องจ่งมันล่ะพี่น้อง ข้าวดอกพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกเฮ็ดอย่างดีเนาะเฮ็ดใส่อันยามเฮ็ดก็ใส่บักนาวล้างล้างบักนาวล้างน้ำส้มเนาะ เพราะว่า คือปลาทุกชนิดแม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดแนวนั้นค่ะพี่น้อง แต่แม่ครัวบ้านนอกก็ สิกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ มีดอกแคดอกแคสิใส่ที่หลังเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิใกล้สิสุกสุกแล้วจังใส่เนาะปลาสุกแล้วจังใส่นะคะพี่น้อง ปิดฝาเลยนะคะพี่น้องเนาะปิดฝา ฝาเนาะแม่ครัวบ้านนอกก็สิเปิดแก๊สนะคะพี่น้อง แต่ว่าเปิดแก๊สก็สิพักไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้มันสุกเขาจะเมื่อเบิ่งใหม่นะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกสิเอา เอาผักหอมกับผักอัน นี้ใส่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ กับดอกแค่ใส่ <coughs> ไป นี่ ผักหอมไปซอกตู้เย็นได้ดีพอผักหอมพี่น้อง นี่ ใส่นะคะ ก็นะไปจะปิดฝา อันบอกพี่น้องนะคะแม่ครัวบ้านนอกบ่ ชอบกินใส่ทั้งในมันขมขมขมจักหน่อยเนาะแม่ครัวบ้านนอกมากค่ะก็เลยเลยบ่บ่เอาใส่บ่เอาใส่ตัวนี้มันออกนะคะบางคนบ่มักก็เอาออกแต่แม่ครัวบ้านนอกชอบนะคะเกสรมันมันแซ่บดี นะคะ ปิดฝานะคะพี่น้องปิดฝา ปึ๊บอ่ะ ค่ะ มันสุกบาดนี้ ค่ะพี่น้องสุกเรียบร้อยปิดแก๊สเลยนะคะพี่น้องเนาะนี่ สุกเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกจะเอาใส่จานเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิตำแก้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แก้วตำแก้ว ตำแก้วพริกดิบนะคะพี่น้องเนาะ ปิดก้อนหัวหู เนาะนี่พี่น้องตำตำแล้วก็สิแบ่งเครื่องลูกสาวนำเนาะเออ นี่นะคะ ตำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตำแก้ว ค่ะพี่น้องครัวบ้านนอกสิเอา ต้นหอมใส่นะคะ เฮ็ดบ้านๆเลยค่ะพี่น้องบ้านๆเลย นะคะเฮ็ดกินบ้านๆแซ่บเด้อพี่น้องลองมาเด้อ บ่ต้อง บ่ต้องใส่หยังหลายหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ นี่ ตำมันแหลกๆนะคะ ตำแหลกๆ ตำแหลกแล้วไม่ความหนัก ปรุงเครื่องนะคะใส่ใส่ใส่ปลาแดกขวดนะคะพี่น้อง ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกขวดนะ ใส่ไปจาก ชูรสไม่ความนอกใส่เลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกแบ่งอันนี้แบ่งมาให้ลูกสาวก่อนนะคะ แม่ครัวบ้านนอกเปิดกินจืดเนาะ ค่ะพี่น้องถ้วยในห้องลูกสาว ถ้วยในห้องแม่ครัวบ้านนอกกินเผ็ดเนาะค่ะ ห้องลูกห้องอ่าลูกสาวใส่มะนาว ใส่มะนาวเขา แต่ว่าห้องแม่ครัวบ้านนอกบ่ใส่มะนาวด้วยค่ะนี่สิใส่อันนี้ มะกรูดนะคะ แซ่บแม่ครัวบ้านนอกมัก บีบสูงๆนะคะพี่น้อง ถ้าบีบบ่สูงเดี๋ยวเพิ่นสิ มีกลิ่นขมๆจักหน่อยนะ ใส่ไปจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่ครัวบ้านนอกอันมันบ่ค่อยมีน้ำปานใดนะ บ่ค่อยมีน้ำแม่ครัวบ้านนอกก็เลยสิใส่ไปจัก หน่อยหนึ่ง นะคะบีบสูงๆ คนพี่น้อง หอมห่วยๆนี่คนคือกัน เดี๋ยวหนึ่งปลาเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอาอัน น้ำร้อนมาใส่จักหน่อยค่ะ อันน้ำอุ่นมาคนจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ โอ้แต่ว่าก็ คือสิเผ็ดอยู่นะพี่น้องเอ้ยมันสิเผ็ดโพดแบ่งไปทางเจ้าของก่อน เดี๋ยวมันสิเผ็ดเขาอีกินบ่ได้เนาะ แบ่งไปจักหน่อย เดี๋ยวใส่นี่จักหน่อยใส่น้ำไปจักหน่อย เออ นะคะพี่น้อง เนาะเอาแม่ครัวบ้านนอกก็ใส่น้ำจักหน่อยให้กันพี่น้อง นี่ ใส่นี่กำลังนึ่งข้าวอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นึ่งข้าวนึ่งข้าว แม่ครัวบ้านนอกใส่อัน ใส่ผงนัวจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนั้นใส่บ่ ใส่นิดเดียวเองเนาะแต่ว่าห้องลูกบ่ใส่อะค่ะพี่น้อง นี่แม่ครัวบ้านนอกก็ใส่บ่หลายดอก นะคะพี่น้อง แซ่บนะคะพี่น้องบานนี้เนาะ นี่โอเคเรียบร้อยนะคะพี่น้อง หนึ่งเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะหนึ่งเขา เดี๋ยวปิดไว้นี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันมันบ่ทันสุกค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องกับข้าวแลงก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ สิมีอ่าหนึ่งปลาเนาะค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ หนึ่งปลากระบอกแล้วค่ะแล้วก็ลวกเออแล้วก็ผักกันหนึ่งเส้นกันนะคะพี่น้องนี่ผักมีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ผักก็จะมีอ่า <coughs> แก้วที่แม่ครัวบ้านนอกตำสองแก้วอันนี้ให้ลูกอันนี้จะให้แม่ครัวบ้านนอกเนาะ เออ นะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาอ่า เบิ่งเขามาชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาแม่ครัวบ้านนอกเด้อค่ะจังใดก็ ให้ฝากเบิ่งโฆษณานำแน่ค่ะพี่น้องอันถ้าถ้าถ้าบ่อยากเบิ่งโฆษณาค่ะ กับอ่าเปิดทิ้งไว้แล้วก็ย่างหนีไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าบางครั้งโฆษณาก็มีประโยชน์คือกันนะคะพี่น้อง มีประโยชน์คือกันเฮาเบิ่งก็เออ ก็เป็นเป็นอย่างที่มีเป็นเป็นอย่างที่มีน่าสนใจคือกันค่ะโฆษณา อ่าทุกอย่างทุกอย่างก็มีน่าสนใจอยู่ในตัวของเพิ่นเนาะค่ะแต่ละอย่างเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ